สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ เรื่องดวงธุรกิจโดยเฉพาะดูได้ที่ channel นี้แหละครับ ผมเรียนมาใช้มานาน รับใช้ท่านผู้ชมมานานแล้วครับ 30 ปีอยู่ตรงนี้ก็เรื่องนี้แหละครับ ดวงธุรกิจการค้า ตอนนี้เป็นคิวของชาวราศีธนู ชาวราศีธนู แต่เดิมเนี่ยนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้ว คือเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเทพเจ้าประจำนะครับ คำว่าดาวประจำราศีเนี่ยถ้าเป็นความรู้ในโหราศาสตร์อินเดียเนาะ มันไม่ได้มีเนื้อหาแค่ท่านประจำที่นี่นะครับ ท่านอยู่ประจำราศีธนูไม่ได้หมายความว่าท่านนั่งบัลลังก์คุมราศีธนู หรือท่านมาสร้างบ้านอยู่ที่ราศีธนูไม่ใช่นะ ทุกคนที่เกิดในช่วงเวลาของท่าน จะได้รับพลังจากท่านหมด เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูจะได้รับพลังของครุเทพพฤหัสบดีทุกคน พลังนี้คืออะไร เป็นพลังของความอยากรู้เรื่องชาวบ้านครับ เป็นพลังของความอยากเรียนหนังสือ อยากมีความรู้ อยากจะรู้ทุกเรื่องไปหมดเลยครับ ไอการอยากรู้เรื่องชาวบ้าน อยากรู้ทุกเรื่อง อยากเรียนประวัติศาสตร์นี่ก็เรื่องชาวบ้านในอดีตครับ อยากรู้เรื่องอนาคตนี่ก็ไปเรียนเรื่องของทิศทางบ้านเมือง เศรษฐกิจอยากรู้ไปหมดเลย ไอ้ความใฝ่รู้ความอยากรู้เนี่ยนะครับ มันมีคุณภาพดี มันทำให้ชีวิตของคนเรามีความหมาย ชาวราศีธนูมีนิสัยแบบนี้ครับ ตอนนี้ดาวประจำราศีธนูเนี่ยไปยืนอยู่ในตำแหน่ง Fifth House ตำแหน่งที่เรียกว่าบริวารต่างสายเลือด ก็แปลว่าตัวเรานั้นนะครับ นอกจากจะเป็นคนใคร่รู้ใฝ่รู้ชอบเรียนรู้แล้วเนี่ย ในทางธุรกิจการค้า สิ่งที่ขายบริการที่จัดอยู่ มันเป็นบริการที่กำลังปรับตัว มันเป็นสิ่งที่กำลังพัฒนา สินค้าไม่ว่าคุณจะขายอะไร สมมุติว่าเราชงน้ำสมุนไพรขายสักแก้วนะครับ คนที่เกิดในชาวราศีธนูจะต้องเข้าใจเลยว่า ในเวลานี้ดวงดาวบนท้องฟ้ากำหนดไว้ว่าสูตรน้ำสมุนไพรที่เราชงขายอยู่ทุกวันนี้ ยังไม่นิ่งครับ ยังจะต้องปรับปรุงต่อ ยังจะต้องพัฒนาต่อยังอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งคิดว่าสินค้าเราดีแล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าลูกค้าเยอะแยะทำขาย ทุกวันนี้ยังไม่ทันลูกค้าเลยทำออกมาเท่าไหร่ก็หมด อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าดีแล้ว ตราบใดที่ดาวพฤหัสบนท้องฟ้ายังอยู่ราศีเมษ ตราบนั้น ตัวเรายังอยู่ในโซนที่ฟ้าสั่งให้พัฒนาอยู่เลยครับ เพราะนั้นชาวราศีธนู keep learning เรียนรู้อย่าหยุด สินค้าของเรายังไม่นิ่งให้บอกตัวเองไว้ ราศีธนูบอกตัวเองไว้สินค้าและบริการที่เรามียังไม่เลิศที่สุดกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและเราพัฒนาให้ดีกว่านี้ได้แน่นอนแน่นอนเลยเพราะดาวพฤหัสเอื้อเฟื้ออยู่นะครับ ทีนี้มันมีดาวดวงหนึ่งที่ขยับ เข้ามาใกล้กับชาวราศีธนูก็คือดาวพระอังคารเทพครับ ดาวอังคารเนี่ย บ้านของท่านอยู่ราศีเมษแล้วก็มีบ้านเล็กๆอยู่ราศีพิจิกอีกที่หนึ่ง ดาวอังคารโดยพลังเลยเนี่ย เนื่องจากเป็นคูจาเดวา เป็นเทพคุชเทพเนี่ยเป็นเทพแห่งความกล้าหาญเป็นเทพที่ภายในหัวใจมีแต่ความไม่กลัวคน เป็นเทพธาตุไฟ นะครับ ก็มีความซิงกันกับคนเกิดราศีธนูเพราะดาวพฤหัสบดีในราศีธนูก็เป็นธาตุไฟเหมือนกัน อังคารเทพธาตุไฟพฤหัสบดีธาตุไฟ ตอนนี้นะครับดาวอังคารไปยืนในตำแหน่งหน้าที่การงาน ของชาวราศีธนู เป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะบอกว่าชาวราศีธนูช่วงนี้ดวงแย่ดวงไม่ดี ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้เลย พูดได้อย่างเดียวว่า ตอนนี้เดี๋ยวนี้ชาวราศีธนู มีความคันไม้คันมือเป็นอย่างยิ่ง อยากจะทำงานอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะสมัครงานอาชีพเสริมด้วยซ้ำ เพราะอะไรครับเพราะว่าดาวอังคารเป็นพลังของการเริ่มต้นใหม่ ชาวราศีธนูเจอแบบนี้ นอกจากสินค้าและบริการยังไม่เข้าที่และกำลังลองผิดลองถูกกำลังพัฒนากำลังเรียนรู้ ยังมีดาวอังคารมายืนตำแหน่งการงาน กระตุ้นให้เราทำงานกระตุ้นให้เราเริ่มต้น กระตุ้นให้เราตั้งตัวกับอาชีพที่2ที่3แบบนี้จ้าเอ๋กันมันต้องดีใช่ไหมครับแต่มีรายละเอียดที่เราต้องฟังด้วยพักสักครู่เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า60สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะ สองจุดนี้ เชื่อมโยงกันมีผลอย่างไร เนื่องจากเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่ครับ ถ้าเวลานี้ชาวราศีธนู ไม่มีผู้ช่วย เห็นไหมครับ ผู้ช่วยงอกมาแล้ว เพราะอะไรครับ คนเดียวทำไม่ทัน ไม่มีทาง อาจารย์มงกุฎเอา 30 ปีของการอยู่กับโลกโหราศาสตร์ การันตีคำพยากรณ์ตัวเองครับ ใครที่ทำทัน ผลลัพธ์ออกมา เขาเรียกว่าน่าเสียดาย เพราะว่าพลังยิ่งใหญ่มาก พลังของการลองผิดลองถูก เรียนรู้เก็บข้อมูลพัฒนาสินค้าและบริการของตัวเอง วิธีการทำงานของตัวเอง มันทำอยู่คนเดียวนี่ก็เยอะแล้วนะครับ ยังมาเจอดาวอังคาร กระตุ้นให้เรามีงานใหม่มีงานเพิ่ม คืออังคารอยู่ในตำแหน่ง Ten House ของชาวราศีธนู ยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าคุณไม่จ้างคนมาเพิ่ม คุณไม่ขอให้ญาติในสายเลือดมาเพิ่ม คุณไม่ให้แฟนคุณ มีบทบาทช่วยคุณ คุณไม่ให้เพื่อนคุณเข้ามา คุณไม่ให้ใครในโลกนี้เข้ามาร่วมความสำเร็จกับคุณ เสียดายมากๆครับ เพราะมันจะไม่สำเร็จเต็มที่ อันชาวราศีธนู ท่านใดฟังอาจารย์มงกุฎเข้าใจ โลกใบนี้สร้างคนเดียวไม่ได้ ไม่มีเศรษฐีคนไหนรวยจากการทำงานเพียงคนเดียว ถ้าคุณเชื่อผม ถ้าคุณเข้าใจ คอมเมนต์บอกผมนะครับ คอมเมนต์ในคลิปเลยบอกว่าเข้าใจอาจารย์ เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจครับอาจารย์ เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ โดยเฉพาะชาวราศีธนู ตั้งทีมเข้า ตั้งคนมาช่วยกัน จ้างก็ได้ ขอก็ได้ ทำทีม ทำคลับ ทำกลุ่มขึ้นมา แล้วสิ่งที่คุณได้คุ้มเกินคุ้มครับ นะฮะ และนอกจากเราจะได้เพื่อนได้ฝูงมาช่วยกันแล้ว การได้รับพลังจากมิติลี้ลับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์มงกุฎกล้าบอกว่ามีจริง มีจริงๆ และผมก็ได้รับมาแล้ว ไม่งั้นไม่นั่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถได้จากธรรมชาติ ธรรมชาติตรงนี้หมายถึงหินอัญมณีเครื่องประดับที่มาจากใต้พื้นแผ่นดินเป็นพลัง ดอกไม้สักหนึ่งดอกเราเด็ดมาวางไว้ในห้อง เรายังดูแล้วสดชื่นได้รับพลังที่หัวใจเรา หินอัญมณีทั้งหมดมาจากแผ่นดิน ถ้าเป็นทองแท้หินแท้ยิ่งมีพลัง เขาให้พลังเราได้ ไปหามาใช้ ชาวราศีธนูจะเป็นหินในโซนธาตุไฟครับ วันนี้ก็คือหินโรสคอส หินสีชมพูเหล่านี้ใช้แล้ว work มาก โอเคครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดคลิปเลยนะครับ ใครฟังจบแล้ว คอมเมนต์คุยกันนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่ง EP หน้าเจอกันใหม่ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ